สวัสดีทุกๆคนและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vazup นะครับ ช่องที่พวกเรานั้นจะพูดคุยกันทุกๆอย่างเกี่ยวกับหนังครับ ในวันนี้ครับยังอยู่กับเรื่องราวของมังกรใน House of Dragon ครับ ที่ในวันนี้นั้นเป็นอีกหนึ่งมังกรครับที่ใครต่อใครหลายๆคนถามกันเป็นอย่างมากเลยครับว่าประวัติความเป็นมาของมันเป็นยังไงนะฮะ ในวันนี้เราเลยอยากจะพาทุกๆคนนั้นไปทำความรู้จักกับมังกรที่มีชื่อว่า Silverwing จาก House of Dragon กันครับ มาถึงคิวของ Silverwing กันแล้วนะครับกับเรื่องราวของมังกรตัวนี้ที่ใครต่อใครหลายๆคนรอคอยกันมาสักพักหนึ่งเลยนะฮะแต่หากจะเล่าถึงเรื่องราวของมังกรตัวนี้แล้วก็จริงๆแล้วนะครับมันไม่ต่างจากเวอร์มิทอร์สักเท่าไหร่เลยครับเพราะฉะนั้นเราจะมาพูดคุยกันนะฮะ เจ้ามังกร Silverwing นี้นะครับถูกวางเอาไว้ในเปลของเจ้าหญิงอาริซานทาร์แกเรียนตั้งแต่แรกเกิดครับเช่นเดียวกับเวอร์มิทอร์ที่ถูกวางเอาไว้นะครับในเปลของเจเฮริสครับโดยผู้ที่วางก็คือองค์หญิงเลนาคนเดียวกันนั่นเองครับที่เป็นพี่สาวเนาะนะฮะซิลเวอร์วิงครับจะว่าก็ว่าเป็นหนึ่งในมังกรที่ถูกฟักออกมาในรุ่นของ gen ที่ 2 นั่นแหละครับรุ่นหลังจากเวกาบาลาเลียนอะไรพวกนี้แหละครับนะแล้วก็เมอร์แล็กซิสนะฮะโดยเจ้าซิลเวอร์วิงตัวนี้ครับจะเป็นมังกรที่มีเกล็ดเป็นสีเงินสะท้อนแสงครับที่สำคัญเลยนะครับจุดๆนี้ก็คือมันเป็นมังกรที่มีนิสัยที่เป็นมิตรเป็นอย่างมากเลยครับมากๆเลยเชื่อฟังคำสั่งและก็ไม่ค่อยเป็นภัยต่อมนุษย์สักเท่าไหร่ครับนอกจากนี้นะครับมังกรตัวนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งมังกรครับที่ได้เป็นมังกรที่ร่วมถวายพระเพลิงให้กับราชาเอนิสหลังจากที่เขาล่วงลับไปแล้วอีกด้วยนะฮะ และหลังจากนั้นอย่างที่เรารู้กันครับว่าในยุคของเมกอนนะครับอาริซานเนี่ยก็ต้องหลบหนีเอาตัวรอดครับผมพร้อมกับมังกรของเธอซิลเวอร์วิงก็พร้อมๆกับเวอร์มิทอร์นั่นแหละครับโดยเจเฮริสและก็มารดาของพระนางนะฮะ พวกเขาทั้ง3คนนี่ครับหลบไปอยู่ที่ดากอนสโตนอยู่ช่วงหนึ่งเลยครับก่อนที่จะมาเถลิงอำนาจในยุคของเจเฮริสที่เขานะครับกลับมาปกครองบัลลังก์ได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับในยุคสมัยกษัตริย์เฒ่าเจเฮริสเนี่ยมันมีแต่ความสงบสุขครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องราวของมังกรของซิลเวอร์วิงนี้เนี่ยจะไม่หวือหวาเลยครับไม่มีบทบาทในการต่อสู้ใดๆเลยฮะ เรียกได้เลยว่าในยุคนั้นนะครับเจ้าซิลเวอร์วิงตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับมังกรเซเลบเลยก็ไม่ผิดนะฮะเพราะว่า เจ้ามังกรตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะทำงานราชการในการบินไปยังหัวเมืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Winterfell นะ หรือเป็นแอรินหรือที่ต่างๆเลยนะครับ เจ้ามังกรตัวนี้ครับ จะบินไปทั่วเลยแล้วก็ไปถวายพระเพลิงต่างๆเนาะเพื่อเป็นเกียรติหลายๆคนนะครับ แต่ถ้าถามว่า เอ้ย แล้วมันมีแบบเหตุการณ์สำคัญจริงๆไหม สำคัญสุดเลยนะ ถ้าสำคัญสุดๆจริงๆของเจ้ามังกรตัวนี้นะครับ ก็คือ ในปีที่ 92 หลังจากการพิชิตครับ ช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่อาริซานนะฮะเขาทะเลาะกับเจริสครับ ทะเลาะกันเรื่องของการครองราชย์ของเบลลอนครับ ซึ่งอาริซานเองเธอก็ไม่ค่อยที่จะแบบโอเคสักเท่าไหร่นะฮะ เธอก็เลยแบบงอนหนักมากครับ ก็เลยบินไปพร้อมกับซิลเวอร์วิงออกจากดราก้อนสโตนเลยฮะ แล้วไม่ได้ติดต่อกลับมาหายไปยาวนานกว่าปีเลยครับ จนในที่สุดเนี่ยเธอก็ กลับมาครั้งล่าสุดในปีที่ 93 นะฮะ เธอร้องไห้บนหลังมังกรด้วยความเจ็บปวดครับ ก่อนที่ในท้ายที่สุดนะครับ ในปีที่ 100 หลังจากการพิชิตเนี่ย อาริซานก็ได้เสียชีวิตลงไป ส่วนเจ้าซิลเวอร์วิงนะครับก็ยังคงนอนหลับไหลแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ดราก้อนสโตนนะครับ โดยที่ไม่มีชายใดเลยที่จะมาขี่หรือจะมีผู้อ้างสิทธิ์คนใดที่จะมาขี่เจ้าซิลเวอร์วิงตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้ครับหลังจากที่วันเวลาผ่านไปจนเรเนล่าเนี่ยก็เริ่มตามหาผู้ขี่ ก็เลยมีคำถามว่าแล้วทำไมซิลเวอร์วิงถึงเลือกที่จะให้อัฟขี่ล่ะทำไมไม่ใช่คนอื่น หรือว่ามีเชื้อสายทาร์เกเรียนหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า ก็วันนี้เราจะพอที่จะแบบมีทฤษฎีอยู่ทฤษฎีหนึ่งครับที่น่าจะมีความเป็นไปได้นะ คือปกติแล้วนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเจ้าซิลเวอร์วิงตัวนี้นะครับ เจ้ามังกรตัวนี้เนี่ยเป็นประเภทที่แบบเป็นมิตรกับมนุษย์ทั่วไปอยู่แล้วนะฮะ การที่มาเจออัฟเนี่ยและดูเหมือนกับว่าเจ้ามังกรตัวนี้เนี่ยไม่มีความคิดที่จะแบบอยากจะกินมนุษย์เลยนะ ส่วนตัวนะผมคิดแบบอย่างนั้นนะ ก็เลยคิดว่า ไม่ได้กินหรือว่าไม่ได้อะไรนะครับ มาหยอกล้อมาเย้าหยอกอะไรเล่นๆกับเจ้ามนุษย์คนนี้ด้วยซ้ำนะฮะ มันก็เลยการกลายเป็นแบบว่าเขาก็เลยกลายเป็นผู้อ้างสิทธิ์ณเวลานั้นด้วยหรือเปล่า บวกกับอาจจะมีเชื้อสายทาร์เกเรียนเดิมๆอยู่แล้วหรือเปล่า มันก็เลยทำให้มังกรเนี่ยเลือกผู้ขี่ณเวลานั้นนะฮะ แต่อย่างที่บอกไปครับมันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้น ส่วนตัวตรงนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดยังไงนะ สามารถมาแชร์ได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นกันว่าไอ้เจ้ามังกรตัวนี้ทำไมถึงเลือกอัฟนะครับผมก็สามารถพูดคุยกันได้นะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าประมาณนั้นแหละครับว่าไอ้เจ้ามังกรตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่มังกรที่ดุร้ายและเป็นมิตรกับมนุษย์มากนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วจึงไม่แปลกครับที่จะยอมให้ขี่นะฮะก็อย่างที่บอกไปนะ ในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงมังกรตัวอะไรหรือหนังเรื่องอะไรก็ต้องมาลองดูอีกทีนะครับแต่เรื่องราวในวันนี้เป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่าครับผม อย่างที่ผมบอกไปครับ เจ้ามังกรตัวนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลย ไม่มีประวัติความเป็นมาอะไรในช่วงนี้นะครับ นอกจากว่าเป็นมังกรเซเลบซะส่วนใหญ่นะฮะ มังกรเจ้าตัวนี้ครับก็จะบินไปวินเทอร์เฟลไปงานนู่นงานนี้ออกงานเยอะครับ แต่ถ้าถามว่า ได้รบไหมได้อะไรไหมก็คงยังนะฮะ เพราะว่าในช่วงอาริซานเองนะครับ ในช่วงของเจเฮริสเองเป็นช่วงที่สงบสุขที่สุดแล้วนะครับในตระกูลทาร์แกเรียน เพราะฉะนั้นแล้วจะถามว่ามีแบบศึกบ้างไหมก็คงไม่มีอะฮะนะครับแต่ถึงยังไงเลยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบมังกรตัวนี้หรือเปล่า แต่ผมหวังเป็นอย่างมากเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปนี้กันนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับกดแชร์เพื่อให้คนทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ